น้ำเดินเป็นยังไงผ่าคลอดเจ็บไหมวันนี้แม่อ้ำมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว INTROsFamily ทุกคนเลยนะคะ วันนี้แม่อ้ำก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ พูดถึงเรื่องของน้ำเดินแล้วก็การผ่าคลอดค่ะ แม่อ้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจที่จะคลอดเองนะคะ ก่อนจะคลอดคืนนั้นเนี่ยยังนั่งทำลูกชิ้นอยู่เลยนะคะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะคลอด แต่ว่าคืนนั้นน้ำเดินค่ะ น้ำเดินเป็นยังไง น้ำเดินก็คือน้ำมันไหลออกมาแบบที่เรียกว่ากั้นไม่อยู่อ่ะ ก็คือมันโผล่ออกมาเลย แม่นอนอยู่คืนนั้นนะคะ แล้วน้ำมันก็ไหลออกมาจากช่องคลอดนะคะ ไหลออกพรูดออกมาเลย แล้วก็กั้นไม่อยู่ แล้วก็ไหลออกมาตลอดเวลานะคะ คุณพ่อก็ให้พาไปโรงพยาบาลเลย ถ้าเกิดว่าคุณแม่น้ำเดินเนี่ย คุณแม่ต้องคลอดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แม่เนี่ยก็ตั้งใจจะคลอดเอง ตอนน้ำเดินเนี่ยก็คุณหมอก็ฉีดยาเร่งคลอดให้นะคะ แม่ก็ นอนปวดท้องเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ตีสี่ไปถึง สิบเอ็ด โมง ปวดท้องแต่ว่าปากมดลูกเนี่ยมันก็เปิดแค่เซนเดียวเองนะคะ ก็เลยคุณหมอก็ตรวจร่างกายแม่ด้วยนะคะ แม่ก็มีภาวะของการเกล็ดเลือดต่ำนะคะ ก็เลยคุณหมอก็แนะนำว่าอาจจะต้องผ่าคลอดนะคะ แม่ก็ตัดสินใจผ่าคลอด ในขั้นตอนของการผ่าคลอดนะคะ ก็คือมันจะรวดเร็วมากทีเดียวเลยนะคะ ก็คือพอเราตัดสินใจว่าจะผ่าคลอดเนี่ย คุณหมอก็จะพาไปที่ห้องคลอดนะคะ พาไปที่ห้องคลอดแล้วก็เขาก็จะบล็อกหลังเนาะ ก็จะฉีดฉีดยาที่ตรงไขสันหลังของเรานี่แหละ ฉีดปุ๊บนะคะ แล้วก็เราก็จะเริ่มชาไปทุกส่วนเลย แต่เรายังยังแบบรู้เรื่องอยู่นะคะ คุณหมอดีมากเลยนะคะ จะมีคุณหมออยู่ท่านหนึ่งเขาจะอยู่ตรงเรานะคะ แล้วก็คอยบอกตลอดว่าเนี่ย อีกหนึ่งนาทีลูกคุณแม่จะออกมาแล้วนะ แล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วเราก็รู้สึกถึงแรงที่แบบว่าเขากด กดเหมือนดันลูกเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกหมด แต่ว่าไม่เจ็บแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็คุณหมอก็บอกตลอดเวลาว่าเป็นยังไงพอลูกออกมาแล้วลูกออกมาแล้วคุณแม่นู่นนี่นั่นนะคะ เสร็จปุ๊บให้คุณพ่อมาถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ก็ คุณหมอก็เชิญคุณพ่อมาถ่ายรูป เสร็จปุ๊บแม่ก็จะมีอาการแบบจะอ้วกคลื่นไส้จะอ้วกออกมานะคะ คุณแม่ก็บอกคุณหมอว่าแบบเอ่อ อยากอาเจียนนะคะ คุณหมอก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวผมทำให้หลับก่อนดีกว่า แล้วก็แม่ก็ไม่รู้เรื่องเลย ตื่นมาอีกทีก็คืออยู่ข้างนอกแล้ว รวดเร็วว่องไวมากนะคะ แล้วก็จากที่เรารอมาจะเจ็ดชั่วโมงอะแต่ว่าผ่าคลอดแป๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากผ่าคลอดเสร็จนะคะ พักฟื้นเนี่ยก็จะมาอยู่ในห้องของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะต้องคุณแม่ผ่าคลอดเนี่ยต้องนอนราบนะคะ แล้วก็เขายังไม่ให้ทานอาหารยังไม่ให้ทานน้ำแต่อีกสักพักหนึ่งเขาจะให้จิบน้ำได้ แต่ก็ต้องค่อยๆจิบไม่ให้จิบเยอะเพราะเดี๋ยวจะมาอาเจียนนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ทานข้าวไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ค่อยไปกินอีกวันหนึ่งมั้ง นอนอย่างเดียว แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยพอพักฟื้นได้สักพักเนี่ยเขาก็จะพาลูกมาให้เราเอาลูกเนี่ยเข้าเต้าให้ลูกกินนมนะคะ ให้เจอแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลูกก็มานอน ท่านอนที่เขาจะให้สำหรับคุณแม่ที่ผ่าคลอดเนี่ยก็คือถ้ากินนมแบบท่านอนนะคะ เขาก็จะมาสอนเรานะคะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณแม่ผ่าคลอดเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบทำอะไรมากช่วงวันแรกนะคะ คุณพ่อเนี่ยก็อาจจะทำเยอะหน่อยนะคะ ในการเช็ดก้นเช็ดอะไรให้ลูกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มคุณหมอก็จะให้เดิน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นพังผืด เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเดินเยอะก็จะจะดีขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าเดินขึ้นบันไดนะคะ เพราะคนผ่าคลอดเนี่ยห้ามเดินขึ้นบันไดนะคะ ห้ามยกของหนักนะคะ เดี๋ยวมันจะมีผลต่อแผลของเรานั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของรอยแผลนะคะ แผลเนี่ยคุณหมอก็จะผ่าขอบบิกินี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คุณแม่ก็ยังแต่งตัวแบบวัยรุ่นได้เหมือนเดิมนะคะ มันก็จะไม่เห็นรอยแผลของเรานะคะ แล้วก็รักษาก็คือทาพวกยาที่คุณหมอให้นั่นแหละนะคะ แล้วก็จะมีผ้าพยุงแผลนะคะ ที่จะต้องพันไว้ อันนี้ก็แนะนำให้พันไว้ตลอดนะคะ ถามว่าเจ็บไหมตอนผ่าคลอดไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ <laughs> แล้วก็บล็อกหลังเนี่ยก็แป๊บเดียว แล้วก็มันไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบ เอ่อคลอดธรรมชาติแบบบล็อกหลังแบบอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนสนใจอยากจะคลอดแบบนั้นเนี่ยก็ลองไปศึกษาดู เพราะว่าไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลนะคะ ที่มีวิธีการคลอดแบบนี้นะคะ แต่ละโรงพยาบาลก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับแม่เนี่ยก็ใช้วิธีการผ่าเลยนะคะ เพราะส่วนหนึ่งคือแม่เนี่ยมีภาวะเกล็ดเลือดต่ำด้วย ก็เลยผ่าออกมา ซึ่งก็โอเคนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี คลิปต่อไปแม่จะมาพูดถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับการเลี้ยงลูก แล้วก็การเตรียมตัวของคุณแม่ที่กำลังจะเตรียมการคลอด หรือว่าศึกษาไว้ก่อน หลังจากคลอดเนี่ยจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆให้กับ YouTube Channel INTROsFamily ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย